สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เมื่อก่อนเวลาที่จะมีแฟนหรือมีคนรักไม่ได้ง่ายและรวดเร็วเหมือนสมัยนี้ครับ เพราะด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆ มันไม่ง่ายเลย เดี๋ยวนี้แค่ส่งไลน์หากัน ทักไปในเฟซบ้าง ก็จีบกันได้แล้ว แต่ในยุค เก้าสิบ นี่สิ บอกได้เลยครับว่าคลาสสิกสุดๆ วัยรุ่นสมัยนี้บางคนแทบไม่อยากเชื่อด้วยซ้ำว่าวิธีแบบนี้จะใช้ได้ผลจริงๆหรอ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด วิธีจีบสาวๆในยุค เก้าสิบ ที่ไม่รักง่ายหน่ายเร็ว นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน บอกกันเลยว่าวิธีแบบนี้แหละที่ทำให้คนรักกันยืดรักกันยาวจริงๆ ส่วนจะมีแบบไหนบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ส่งข้อความด้วยเพจเจอร์ เด็กรุ่นใหม่น้อยคนที่จะรู้จักเพจเจอร์ครับ เพราะในสมัยก่อนหากใครมีเพจเจอร์ก็จะใช้วิธีนี้ในการส่งข้อความไปจีบ และก็ต้องเป็นหนุ่มที่พอมีสตางค์กันด้วยนะครับ เพราะราคาของเครื่องและบริการค่อนข้างสูง และการส่งข้อความบอกรักก็ต้องมีความกล้าค่อนข้างสูงด้วย เพราะต้องโทรผ่าน call center ให้พิมพ์ข้อความจีบสาวหรือบอกรักสาวนั่นเองครับ ข้อที่สอง หยอดตู้โทรหา แน่นอนครับว่าเมื่อก่อนราคาโทรศัพท์มือถือแพงมากๆ ราคาพอๆกับ iPhone ในสมัยนี้ก็เลยล่ะครับ แต่ค่าเงินยังน้อยอยู่ คงเทียบกับสมัยนี้ไม่ได้ บ้านรวยหน่อย พ่อแม่ก็ซื้อมือถือให้ใช้ แต่ถ้าไม่มีก็หยอดตู้โทรศัพท์โทรไปหาเขาที่เบอร์บ้านเขานี่แหละครับหมั่นโทรหาโทรไปหยอดอยู่เรื่อยๆ มุกนี้หนุ่มยุค เก้าสิบ เขาฮิตกันครับ ข้อที่สาม ส่งจดหมาย อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หนุ่มๆในยุคนั้นเขาทำกันครับ คือการเขียนจดหมายบอกรัก หรือเขียนความในใจยาวๆ จ่าหน้าซองถึงสาวที่หมายปอง เพราะสิ่งนี้ให้ไปแล้ว หากคุณสาวๆคิดถึงคุณหนุ่มๆ ก็สามารถหยิบขึ้นมาอ่านได้เรื่อยๆ เพราะการสื่อสารในสมัยก่อนจะไม่รวดเร็วปรี๊ดปาดเหมือนในยุคนี้ครับ ข้อที่สี่ ร้องเพลงดีดกีตาร์ ในยุคนั้นหนุ่มๆ เขาจะมีการนั่งเป็นกลุ่มๆ ในโรงเรียน เวลาที่สาวๆเดินผ่าน ก็จะดีดกีตาร์ร้องเพลง สื่อถึงความในใจ หรือร้องเพลงแซวให้สาวรู้ตัวว่าเขาชอบเธออยู่นะ รู้ไหม ข้อที่ห้า ของขวัญวันวาเลนไทน์ ในสมัยนั้นหนุ่มๆในโรงเรียนเวลาที่ชอบหรือจีบใครก็มักจะเผยความในใจเอาวันนี้แหละครับและของที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตุ๊กตาช็อกโกแลตหรือดอกกุหลาบบอกได้เลยครับว่าแค่นี้สำหรับในยุคนั้นก็คืออลังการ perfect สุดๆแล้วล่ะครับไม่ต้องเปิดโรงหนังหรือจุดพลุอะไรใดๆเลยล่ะครับ ข้อที่หกแกล้งอยู่บ่อยๆ อีกวิธีที่หนุ่มบางคนเลือกที่จะไม่ขอหวานแต่ขอแกล้งสาวคนนั้นคนเดียวแกล้งทุกวันให้เธอเห็นหน้าบ่อยๆแม้ว่าเธอจะรำคาญแต่เธอจะจำเขาได้ฝังใจอย่างแน่นอนครับ ข้อที่เจ็ดสายเปย์ ในที่นี้ไม่ได้ซื้อรถซื้อดอกไม้ทั้งสวนหรือซื้อโทรศัพท์ให้หรอกนะครับแต่เป็นการคอยดูแลเอาใจใส่ take care ซื้อขนมน้ำดื่มที่เธอชอบแล้วให้เพื่อนเอาไปให้แทนเวลาที่ผู้หญิงได้รับก็จะแอบอมยิ้มเบาๆแบบน่ารักน่ารักเป็นการแสดงออกว่าพอใจครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ เจ็ด วิธีจีบสาวๆในยุค เก้าสิบ ที่ไม่รักง่ายหน่ายเร็วจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาเป็นวิธีการที่คุณหนุ่มๆเขาใช้กันและได้ผลมากๆในสมัยนั้นครับหากใครสนใจจะกลับนำมาใช้ใหม่ก็ลองดูกันได้นะครับแต่บางอย่างก็ควรปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นตามยุคตามสมัยในแต่ละเรื่องไปครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ